สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to my channel กันอีกแล้วนะคะ เย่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 สำหรับวันนี้นะคะก็มาเสิร์ฟนี่จ้ะ How to make up สำหรับสาวแว่นนั่นเองนะคะ ซึ่งลุคนี้บอกเลยว่าสวยจึ้งตะลึงอยู่เด้อ ก็ใครที่เป็นคนที่แบบใส่แว่นอยู่แล้วนะคะ หรือว่าบางทีเราอยากแต่งหน้าที่เป็นลุคสาวแว่นหรือว่าใส่แว่นใช่ไหมคะ ก็รับรองว่าดูคลิปเนี้ยได้ประโยชน์ได้ทริคกลับไปแน่นอนนะคะ เพราะว่าแจกทริคแบบจัดเต็มนะจ๊ะ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้กันนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องของลูกหมีเป็นครั้งแรก และยังไม่ได้กด subscribe ก็นี่จ้ะ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ ส่วนใครที่กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วย เผื่อครั้งหน้าลูกหมีลงคลิปวิดีโออะไรจะได้ไม่พลาดกันนะคะ แล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้กันก่อนได้ไหมคะ กดเลยยังกดด้วยนะ โอเคค่ะ ก็ไปเดี๋ยวไปรับชมคลิปนี้กันเลยค่ะ let's go เย้ โอเคค่ะ ตัดกลับมาที่หน้าสดกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยค่ะ วันนี้แบบว่าขอมาร์กหน้ากันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเฮอแหละ อันนี้ลูกหมีคือเพิ่งไปสั่งมานะคะ บินตรงจากเกาหลีนะจ๊ะ อันนี้คือเป็นของ Skin Food นะคะ ขอเรียกว่าเป็นมาร์คแครอทได้ไหม เดี๋ยวเรามามาร์กกันเลย ซึ่งตัวนี้คือลูกหมีใช้มาได้แบบสักพักนึงแล้วนะ รู้สึกชอบนะ เขาเป็นมาร์คที่เราสามารถใช้ได้ทุกวันค่ะทุกคนนี่ อย่างเวลาแบบมาร์กหน้าก่อนแต่งหน้าค่ะ มันจะช่วยทำให้ผิวของเราแบบมีความชุ่มชื้นอะไรอย่างนี้นะ จริงๆลูกหมีก็ไม่ได้ใช้ทุกวันหรอกนะ เพราะว่าบางทีเราไม่มีเวลาเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดแบบวันไหนต้องการแบบแต่งหน้าติดทน หรือว่าแต่งหน้าออกงานหรือแบบไปอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย ลูกหมีก็จะชอบบำรุงผิวดีๆก่อนที่จะแบบแต่งหน้านะคะ เดี๋ยวระหว่างมาร์กหน้านะคะ เราแวะมาเมาท์มอยกันนิดนึงแล้วกันเนาะ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ลูกหมีลงเป็นคลิป Night Skin Care Routine ไปใช่ไหมคะ จะบอกว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนสาวคนไหนที่อยากมีผิวที่แบบสุขภาพดีนะคะ คือลูกหมีว่าการทาสกินแคร์ทุกวันเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอมันช่วยได้มากจริงๆนะคะ แต่ว่าช่วงไหนที่รู้สึกว่าเออเราทาสกินแคร์แล้ว แต่ว่าเราต้องการที่จะแบบ boost ผิวอย่างเร่งด่วนนะคะ หรือว่าช่วงนั้นผิวโทรมหรือว่าแบบผิวไม่กระจ่างใสอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ซึ่งการทานพวกวิตามินอาหารเสริมอะไรเงี้ยลูกหมีว่ามันก็ช่วยเรื่องผิวได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งช่วงนี้ลูกหมีเองก็คือมีการแบบว่าเออทานวิตามินเสริมนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาอัปเดตกับทุกคนนิดนึงนะคะสำหรับวิตามินที่เราทานนะ อันนี้คือลูกหมีทานเองจริงๆนะคะ ก็จะเป็นของ Black Magic นะคะ ตัวนี้คือ Gluta Black Magic เนาะจากแบรนด์จิมมี่ยังนั่นเองค่ะอ่ะจะให้ดูว่าทานจริง เพราะว่าตอนนี้คือเหลือแค่สองเม็ดสุดท้ายแล้วนะคะ ข้างในคือโบเบแล้วนะ จะบอกว่ากูต้าอันนี้คือหลักๆที่เราเลือกทานเลยนะคะ ก็คือ brand ambassador จ้ะ เพราะว่าพี่สาวซองจีอานะจ๊ะนางเป็น brand ambassador ค่ะทุกคน บอกเลยว่าเป็นบล็อกเกอร์ที่มีชื่อเสียงมากๆที่เกาหลีนะคะล้อเล่น คือลูกหมีไม่ได้ทานเพราะว่าพี่สาวซองจีอาอย่างเดียวหรอก จริงๆอ่ะคือการที่แบบทานพวกวิตามินอาหารเสริมอะไรอย่างนี้นะคะ ลูกหมีว่าการที่แบบว่าเราดูพวกส่วนผสมหรือว่าสารสกัดของเขาอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่มาของการผลิตเอยใดนะคะ เพราะว่ามันเหมือนแบบเป็นการทานเข้าไปมันเข้าสู่ร่างกายเราโดยตรงเนาะ เราก็ต้องซีเรียสในเรื่องของแบบความปลอดภัยกับตัวเรากันนิดนึงใช่ไหม ซึ่งน้องคนนี้นะคะ คือลูกหมีไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาใช่ไหมจะบอกว่าคือเขาว่าได้รับการรับรองแบบว่าจากหลายที่มากๆเลยนะคะแล้วก็ได้รับการรับรองจากมหาวิทยาลัยจุฬาด้วยนะคะทุกคนโรงงานที่เขาใช้ในการผลิตนะคะก็เป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานด้วยหลักๆอะที่ลูกหมีสนใจน้องคนนี้นะคะก็คือตัวเนี้ยเขาเป็นกลูต้าที่เป็นสูตรกลูต้า form reduced ค่ะทุกคนหรือว่าที่เราเรียกกันว่า จี เอช เอช นั่นเองนะคะซึ่งหลายคนอาจจะแล้วมันคืออะไรใช่ไหมคะคือจริงๆอะมันก็คือเป็นกลูต้าบริสุทธิ์ค่ะทุกคนที่แบบว่าสมมติเราทานเข้าไปปุ๊บนะคะร่างกายของเราเนี่ยก็จะสามารถนำเขาไปใช้งานได้ทันทีเลยนะคะมันก็จะแบบว่าดูดซึมเข้าร่างกายเราได้ดีออกฤทธิ์ได้เร็วนะคะก็เลยจะทำให้เหมือนเห็นผลลัพธ์ได้ดีแล้วก็ได้เร็วนั่นเองจริงๆนะคะเขาก็ยังมีสารสกัดหลักๆอีกสี่ตัวเลยนะแบบเน้นๆนะคะก็จะมีเป็นโคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะอันนี้ก็จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับผิวของเรานะคะจากพวกรังสี ยู วี นั่นเองแล้วก็จะมีเป็น maqui berry extract นะคะที่มี antioxidant ที่สูงค่ะก็จะช่วยเหมือนทำให้ผิวของเราดูกระจ่างใสแล้วก็ลดอายุผิวนะคะช่วยเรื่องริ้วรอยได้ดีมากๆเลยนอกจากนี้เขาก็ยังมีเป็น liposomal วิตามินซีนะคะก็จะเป็นรูปแบบวิตามินซีที่ร่างกายเนี่ยสามารถดูดซึมได้ดีแล้วก็ได้เร็วที่สุดด้วยจริงๆนอกจากสารสกัดทั้งสี่ตัวที่ลูกหมีพูดถึงไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะเขาก็จะมีสารสกัดอื่นๆอีกมากมายเลยนะเพื่อนๆก็สามารถแบบว่าไปดูกันได้นะคะเขาก็จะมีรายละเอียดไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะมีแบบที่ขวดไว้เลยนะจะบอกว่าสี่ตัวที่ลูกหมีพูดถึงเมื่อกี้คือเหมือนเขาเป็นแบบ trademark หลักๆนะคะที่แบบว่าเป็นเหมือนแบบได้รับการรับรองได้รับการวิจัยมาแล้วนะคะว่าเขาจะช่วยในเรื่องของผิวของเราได้แบบจัดเต็มจึ้งๆจริงๆนะจ๊ะแล้วก็สำหรับวิธีการทานใช่ไหมคะอันนี้ก็คือทานวันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดได้เลยนะคะทุกคนซึ่งส่วนตัวลูกหมีลูกหมีชอบทานวันละสองเม็ดเพราะเหมือนแบบต้องการ boost ผิวแบบเร่งด่วนเลยนะจ๊ะใครที่แบบว่าต้องการเหมือน maintain ผิวให้ดูแบบสุขภาพดีนะคะมีความผิวดูชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยก็ทานวันละเม็ดก็ได้นะคะแล้วก็เวลาทานก็แนะนำให้ทานช่วงที่ท้องว่างนะคะอาจจะเป็นช่วงเช้าตอนตื่นมาก็ได้หรือว่าจะเป็นช่วงก่อนนอนก็ได้นะจ๊ะแต่ว่าอย่างส่วนตัวลูกหมีบางทีช่วงเช้าชอบลืมนะคะก็จะไปทานก่อนนอนหรือว่าในระหว่างวันก็สามารถทานได้อาจจะทานก่อนอาหารสักประมาณสามสิบนาทีก็ได้ค่ะแต่ว่าแนะนำให้ทานตอนท้องว่างนะคะมันจะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนน้องเขาเนี่ยจะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเราได้ดีที่สุดนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเรามาทานสองเม็ดสุดท้ายกันเลยเพราะวันนี้ลูกหมีก็คือยังไม่ได้ทานนะคะจะเอามาทานพร้อมกับทุกคนเนี่ยแหละแล้วก็ทานอาหารเช้าไปนานมากๆแล้วนะคะอันนี้ก็คือท้องว่างอยู่ก็สามารถทานได้เลยนะจ๊ะสองเม็ดสุดท้ายจ้ะมา ส่วนตัวลูกหมีรู้สึกว่าผลลัพธ์ที่ได้อะเออตอนแรกลูกหมีก็ไม่คิดว่าผิวของเราอะมันจะมีความแห้งหรือว่าไม่สุขภาพดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าพอเราถ่ายภาพ before after ไว้เท่านั้นแหละจ้ะจะบอกว่าภาพที่แบบหลังจากทานมาแล้วหนึ่งกระปุกนะคะรู้สึกได้เลยว่าผิวมันดูมีความแบบสุขภาพดีมีความ glass skin เบาๆแบบบอกไม่ถูกนะเดี๋ยวลูกหมีจะขึ้นภาพให้ทุกคนดูอันนี้คือภาพจากกล้องสด no filter นะจ๊ะไม่มีการแต่งแสงแต่งภาพแต่อย่างใดเลยคือมันเห็นจริงๆว่าผิวมันดูแบบสุขภาพดีขึ้นนะทุกคนดูแบบชุ่มชื้นขึ้นนะคะแต่ว่าใดๆก็นั่นแหละไม่ใช่ว่าแบบแค่ทานอย่างเดียวนะคะเราก็ต้องมีการทาสกินแคร์ควบคู่กันไปด้วยนะคะเป็นการดูแลทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเนาะมันจะได้เห็นผลที่แบบจึ้งแล้วก็ชัดเจนด้วยนะคะยังไงก็ถ้าเกิดใครแบบว่าอยากทานอาหารเสริมนะก็อย่าลืมดูเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นกูต้าที่ลูกหมีทานอยู่นะอันนี้หนึ่งกระปุกก็จะมียี่สิบเม็ดนะคะราคาสาม ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะจ๊ะ ก็ใครสนใจก็ลองดูกันเดี๋ยวยังไงลูกหมีจะแปะพิกัดไว้ให้ในใต้คลิปเนาะก็สามารถเลื่อนลงไปดูกันได้ค่ะ ต่อมางานผิววันนี้นะคะ ลูกหมีจะใช้เป็น cushion ละกันเพื่อความรวดเร็วนะคะ วันนี้ใช้น้องคนโปรดนะจ๊ะของ เอมิลส์ นะคะทุกคนอันนี้ตลับสีชมพูเนาะอันนี้ก็คือ Dew Power Vegan Cushion นะคะสี ศูนย์สาม สี Honey สภาพคือแบบไม่ไหวแล้วจริงๆน้องจะหมดแล้วนะ ดูพับดิ เยินมากๆนะคะ คือใช้จริงอะไรจริงแบบลูกรักสุดๆนะ แต่ตัวนี้ผิวมันมากๆลูกหมีว่าน่าจะต้องแบบเซตแป้งช่วยนิดนึง เพราะว่าเขาจะมีความแบบผิวดู dewy dewy นิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ถึงขั้นฉ่ำเปียกแต่มันจะแบบไม่ได้ matte กลืนไปกับผิวขนาดนั้น วันนี้เราจะแต่งหน้าแบบว่าสาวแว่นใช่ไหมคะ ซึ่งสาวแว่นหลายคนอาจจะประสบปัญหาในเรื่องของแบบว่าแต่งหน้าแล้วดูเหมือนไม่แต่งหน้าไหม เพราะว่าอย่างลูกหมีคือแบบมีน้องใกล้ตัวใช่ไหม เขาเป็นคนใส่แว่นแล้วเขาก็บอกว่าหลายคนนะคิดว่าเขาไม่แต่งหน้าจนเครื่องสำอางเขาจะหมดตู้อยู่แล้วนะ อย่าพูดแบบนี้กับฉัน เพราะว่าฉันแต่งนะแต่มองไม่เห็นใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้เราก็จะมาแจกทริคกันแบบจัดเต็มมากๆสำหรับสาวใส่แว่นนะจ๊ะว่าแต่งหน้ายังไงให้มันดูเหมือนแต่งแล้วมันก็สวยด้วย เออ แล้วก็อย่างเวลาที่เราลงรองพื้นใช่ไหมคะ เวลาเราใส่แว่นนะมันจะแบบว่ามีความว่าตรงที่หนีบแว่นนะมันจะหนีบตรงดั้งเราตรงนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วตรงจะบริเวณจมูกนะคะ เราจะไม่มีการแบบว่าไป tap cushion หรือว่าป้ายรองพื้นตรงนี้ให้มันหนานะคะ เป็นการแบบว่าเกลี่ยๆเนื้อ cushion ที่แบบมันติดที่พัฟอะค่อยๆ blend ๆมาที่จมูกนะคะ หรือว่าใครที่แบบใช้เป็นรองพื้นบางๆนะคะ หรือว่าติดตามฟองน้ำหรือว่าติดตามแปรงอะค่อยๆ tap ตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นนะมันอาจจะเกิดคราบหรือว่าเกิดรอยเวลาที่เราใส่แว่นทับตรงนี้ได้นะจ๊ะ ก็ลองแบบว่าใส่แว่นแล้วมันชอบเป็นรอยเป็นคราบตรงนี้ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันได้ finish ผิววันนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย อืมต่อมานะจ๊ะมางานคิ้วค่ะคิ้วเดี๋ยวลูกหมีเขียนไปแบบเร็วๆเลยละกันนะคะ ซึ่งงานคิ้วบอกเลยว่าสำคัญนะจ๊ะสำหรับสาวใส่แว่น ถึงแม้ว่าเวลาที่เราใส่แว่นไปแล้วว่ามันจะบังคิ้วก็จริงนะ แต่ว่าถ้าเราแบบเขียนคิ้วแบบไม่จึ้งนะจ๊ะเวลาที่เราใส่แว่นไปแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบดูไม่สวยงามนะ ก็คืองานคิ้วก็คือเป็นมงกุฎของใบหน้าไม่ว่าจะใส่แว่นหรือไม่ใส่แว่นก็เขียนให้มันสวยๆนะจ๊ะ เขียนไปตามรูปคิ้วของเรานั่นแหละ อันนี้ลูกหมีจะใช้ดินสอเขียนคิ้วของ อี ทู ดี นะคะ อันนี้ซื้อมานานมากไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีขายอยู่ไหมนะ อันนี้ซื้อที่เกาหลีมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่ว่าเขียนดีมากเลยแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย เขียนไปตามรูปคิ้วได้เลย อย่างเวลาใส่แว่นนะลูกหมีจะเขียนหางคิ้วให้มีความยาวกว่าปกตินิดนึงนะคะ เพราะว่าเราใส่แว่นไปแล้วมันจะได้แบบพอยังเห็นคิ้วของเราอยู่เนาะไม่จมไปกับกรอบแว่นไปเลยนะคะ เพราะว่าแว่นนะมันก็จะมีหลายแบบใช่ไหมคะ มีแบบที่แบบว่าเป็นแว่นที่บางแว่นที่หนาหรือแว่นที่ทำให้หน้าเรากว้างขึ้นหรืออะไรอย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ดูที่แบบทรงแว่นของเราแล้วก็แบบลองทาบรูปคิ้วดูว่าแว่นของเราอ่ะมันกินคิ้วไหมนะคะ ก็เขียนให้มันออกมายาวกว่าเดิมนิดนึง ต่อมาปัดมาสคาร่าคิ้วนะคะ ลูกหมีใช้ของเคสเหมือนเดิมนะคะ ที ดี Eyebrow Color ตัวดีตัวเดิมเลย สีน้ำตาลนะคะ บี อาร์ หนึ่ง ปัดไปที่ขนคิ้วของเราได้เลยค่ะ งานคิ้วมงกุฎของใบหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะลงคอนซีลเลอร์บริเวณใต้ตาเพื่อกลบความคล้ำใดๆของใต้ตาเรานะคะ ลูกหมีจะใช้เป็นคอนซีลเลอร์ของอันนี้อ่านว่าอะไรนะโคซาสใช่ไหมคะ ใช่ไหมใช่แหละ อันนี้คือแบบดังมากๆเนาะลูกหมีก็แบบไปตามตามตามเขามากันนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเออมันเลิศอยู่นะ เพราะว่าแบบปกปิดได้ดีแล้วก็เนื้อมีความ creamy เหลวๆนิดนึงนะคะ เกลี่ยง่าย เสร็จแล้วค่อยๆใช้แปรงเกลี่ยค่ะ ต่อมามาแต่งตากันนะจ๊ะ ซึ่งวันนี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่าการแต่งตาของเราในวันนี้นะคะ จะมีความแตกต่างจากการแต่งตาในวันปกติทั่วไปของเรานิดนึง ก็คือว่าอย่างเวลาเราใส่แว่นปึ้ง เราจะไม่ค่อยเน้นตาบนเห็นไหมคะ เพราะว่าตัวแว่นอันเนี้ยมันจะบังเปลือกตาบนเราอยู่ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเน้นแต่งตาล่างกันนะคะ เพราะว่าเวลาเราใส่แว่นเนี่ยมันจะมีพื้นที่ที่ทำให้เราเห็นตาล่างมากกว่านั่นเองนะ เดี๋ยววันนี้ลูกหมีจะใช้เป็น palette eyeshadow ของ ทรี ซี อี นะคะ Mood Recipe Multi Eye Color Palette สี Overtake เลยจ้ะ มีความตุนละมุนตุ้นนัวนัวนะคะ ไม่หวานแล้วก็แบบไม่ได้แต่งยากเป็นโทนที่แบบสาว warm tone น่าจะชอบนะ อันนี้คือลูกหมีชอบมาก palette ที่สองแล้ว เพราะว่า palette แรกก็คือตกแตกไปนะจ๊ะ แต่ว่าใจมันยังรักอยู่ แล้วก็คือตามมาต่อจ้ะ อันดับแรกลูกหมีจะทาสีที่เป็นสีแบบ base base อันนี้นะคะ ผสมกับสีนี้เลย ตึ๊บตึ๊บ ทาทั่วเปลือกตาเลยค่ะ ใช้กับหัวแปรงใหญ่ๆได้เลยนะคะ เคาะออกนิดนึง เพื่อให้สีมันจะได้ดูละมุนละมุนค่ะ ทาไปเลย เสร็จแล้วใช้สีเดิมนะคะ ทาตั้งแต่หัวตาจนถึงหางตาเลยนะ ใช้แปรงแบนๆนะคะ สีเขาจะได้ฟุ้งๆ ความละมุนเริ่มบังเกิดแล้วค่ะ ต่อมานะคะ เราจะใช้สีนี้ สีที่เป็นสีนี้ค่ะ มีความแบบเป็นเนื้อ matte แต่ว่าเขาจะมีความ glitter นิดนึงผสมผสมนะคะ เป็น feel เนื้อ shimmer นะ เราจะทาไปช่วงเปลือกตาบนค่ะ ทาเป็น layer นะคะ ชิดโคนขนตาเลย วันนี้ตาบนจริงๆเราจะไม่ได้แต่งเยอะหรอกแบบนิดเดียว แถบๆเบาๆ ให้พอมันมีมิติก็พอค่ะ เห็นช่วงข้อพับตาเราไหมที่จะมีรอยพับ คือเราทาชิดตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็อาจจะ blend ขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ว่าไม่ต้องเลยกึ่งกลางตาค่ะเอาจริงมีหลายคนนะคะที่บอกว่าเอออยากให้ลูกหมีมาทำแบบว่าสอนแต่งหน้ารับสอนแต่งหน้าใช่ไหมคือจะบอกว่าไม่กล้าทำนะคะเพราะว่าแบบเออยังไม่กล้าที่จะแบบสอนใครจริงๆจังๆแล้วก็ไปรับเงินมานึกออกไหมทุกคนคือเราก็แบบไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรือแบบไม่เคยเรียนแต่งหน้าเลยก็ว่าได้นะคะเป็นการศึกษาเองทั้งหมดลูกหมีก็เลยแบบรู้สึกผิดนิดนึงถ้าเกิดจะไปรับเงินมาด้วยอะไรเงี้ยก็แต่ว่าเราแบบสอนกันฟรีๆใน YouTube ก่อนละกันนะคะก็ถ้าเกิดใครอยากแบบว่าเออพัฒนาการแต่งหน้าหรือว่าเรียนรู้การแต่งหน้านะคะก็เข้ามาดูคลิปของลูกหมีกันได้บ่อยๆก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะจ๊ะค่อยๆลองผิดลองถูกไปด้วยกันนะคือแบบไม่กล้าจริงๆไม่กล้าจะรับสอนจริงๆนะจ๊ะเปิดสอนฟรีใน YouTube แล้วกันเนาะ <laughs> ค่อยๆมาเรียนไปด้วยกัน ต่อมานะคะใช้สีเดิมเลยนะ ทาช่วงบริเวณหางตาล่างด้วยค่ะ ทาเน้นช่วงตรงนี้เลย เน้นตาล่างให้แบบมีความเข้มนิดนึงนะคะ วันนี้ลูกหมีจะทาเลยออกมาจากเปลือกตาจริงเรานิดนึงเห็นไหม ลากออกมานิดนึงค่ะ นี่ให้แบบดูชัดๆไปเลย จริงๆตาบนคือจะเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาลูกหมีจะใช้ glitter อันนี้ที่เป็นสีแบบเหลือบทองๆตรงนี้นะคะ สีนี้สวยมากจะบอกให้ ปึ๊บ ดูความฉ่ำความ glitter ของเขาค่ะ อันนี้ลูกหมีจะทาช่วงกึ่งกลางตานะคะ ตาบนนิดเดียว แต้มแบบนิดเดียว บางๆเลยค่ะ แค่นี้ให้พอแบบมีความเหลือบๆก็พอ จริงๆตาบนเสร็จแล้วนะคะเนี่ย ประมาณนี้เลย หรือถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่ได้ชอบงาน glitter นะคะ จะทาแค่เนื้อ matte แบบเมื่อกี้ที่ลูกหมีทำให้ดู แค่นั้นก็คือเสร็จเลยก็ได้นะ แต่ว่าลูกหมีอยากให้แบบว่าช่วงกึ่งกลางตากับหัวตามันดูสดใสขึ้น เราก็เลยปาดเป็น glitter บางๆไปนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ สวยไหม สวยนะ สีนี้คือลูกหมีว่าแบบมันถูกต้องมากๆค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะทาเน้นตาล่างเหมือนเดิมค่ะทุกคน แต่ว่าเลือกสีที่เข้มขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ จะใช้เป็นสีน้ำตาลอันนี้ข้างๆกันค่ะ เน้นเฉพาะตาล่างเลย ทาไล่สีเมื่อกี้ที่เราลงไปอีกทีนึงค่ะ ต่อมาวันนี้นะคะ เราจะทำ dolly eye กันนิดนึงค่ะ เพราะว่าการทำ dolly eye มันจะเป็นการที่ทำให้ตาล่างของเราอะดูมีความป๊อปขึ้นมานะคะ คือมันจะแบบดูโดดเด่นขึ้นมาจากแว่นตาของเราอะเดี๋ยวทุกคนจะเห็นภาพ เดี๋ยวลูกหมีทำให้ดูก่อนนะคะ วันนี้จะใช้เป็น palette ของ Judy Doll นะคะ อันนี้สีเบอร์อะไรไม่แน่ใจเลย เดี๋ยวลูกหมีขึ้นไว้ให้นะ อันนี้คือซื้อมาจากจีน ภาษาจีนฉ่ำมากนะจ๊ะ อ่ะโอเคค่ะ สีจะเป็นโทนประมาณนี้ มีความแบบเทาๆน้ำตาลน้ำตาลประมาณนี้นะคะ เป็นสี contour แหละ แล้วก็อันนี้เขาจะมีเป็นแบบสีแบบสว่างๆให้ แล้วก็มีเป็นความ shimmer glitter ให้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวลูกหมีจะใช้สีนี้กับสีนี้ผสมกันนะคะ แล้วก็วาดไปช่วงแบบว่า dolly eye ของเราก่อนเพื่อสร้างแบบแสงและเงาและมิติให้เขาก่อนนะคะ เลือกเป็นแปรงที่เป็นแปรงแบบปลายตัดแบบนี้ก็ได้ค่ะ วาดไปก่อนเลย ตัวนี้สีเขาจะไม่ได้เข้มมากนะคะ มันจะต้องแบบมีความบิวบิวนิดนึง เวลาทำ dolly eye ก็ต้องแบบจิกตาฉ่ำๆ ต้องใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆถมสีเข้าไป หรือใช้อายแชโดว์ที่เพื่อนๆมีก็ได้เลือกสีน้ำตาลเข้มๆเลยค่ะ อ่ะ ความดอลลง dolly เริ่มมาแล้วนะคะ ต่อมาเดี๋ยวลูกหมีจะใช้เป็นคอนซีลเลอร์นะคะ แต้มไปที่หลังมือแบบนี้ แล้วเราก็จะใช้เป็นหัวแปรงเล็กๆแบบเล็กจิ๋วแบบนี้เลยค่ะ แต้มไปที่คอนซีลเลอร์แล้วก็ทาไปช่วงที่เราวาด dolly eye เมื่อกี้ค่ะ ตรงนี้ปึ๊บ นี่นะคะ ทาระหว่างกลาง การทำแบบนี้นะคะ จะช่วยทำให้เหมือนแบบว่าตัว dolly eye ของเราอะดูชัดขึ้นมาอีกนิดนึง นี่เห็นไหมทุกคน จากเมื่อกี้นะคะ ตรง dolly เราอาจจะแบบว่าไม่ได้ชัดขนาดนี้ใช่ไหม แต่พอเราเกลี่ยคอนซีลเลอร์เข้าไปตรงนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้แบบ dolly เราดูจึ้งขึ้นมาเลย อืมตาล่างก็คือแบบชัดเจนแจ่มแจ้งมากนะคะ แต่ว่าดูอย่างเงี้ยมันอาจจะดูโดดๆนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราแบบว่าดัดขนตาปัดมาสคาร่านะคะ แล้วเดี๋ยวมวลรวมมันจะดูสวยเองนะ อืมประมาณนี้นะคะ โอ้ตาวันนี้คือแบบโตขั้นสุด <laughs> ไม่คุ้นเหมือนกัน เพราะปกติลูกหมีก็ไม่ค่อยได้แบบวาด dolly eye เท่าไหร่นะ แต่ว่าวันนี้คือแบบ ฉ่ำจึ้งเลย เสร็จแล้วต่อมาเดี๋ยวเราจะใช้เป็น eyeliner นะคะ วาดช่วงชิดโคนขนตาเข้าไปเลยค่ะ เพิ่มแบบว่ามิติให้กับตาของเราเนาะ ลูกหมีจะใช้เป็นของ Canmake นะคะ Creamy Touch Liner เหมือนเดิมเลย สีดำนะคะ สีเบอร์ศูนย์หนึ่ง ค่อยๆวาดไปด้านในเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่หัวตาเลย เสร็จแล้ววิงออกมานิดนึงบริเวณหางตาค่ะ นิดเดียวนะ แล้วก็ใช้เล็บกรีดไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อมาลูกหมีจะใช้สีน้ำตาลสีนี้ที่มีใน palette เนี่ยแหละ ทากับหัวแปรงปลายตัดนะคะ แล้วเราก็จะวาดเป็นเหมือนหางอายไลเนอร์ แต่ว่ามาอยู่ที่ตาล่างค่ะทุกคน อ่ะ วันนี้เราจะโฟกัสตาล่างเยอะกันนิดนึง เป็นการจิ้มตั้งแต่กึ่งกลางตาข้างล่างตรงนี้นะคะ แล้วลากออกมาตรงๆ นี่นะคะ หางตาเรามันก็จะดูเปิดมากขึ้น อืมถ้าเทียบกับข้างนี้เห็นไหมคะ ตามันจะดูมีความกลมโตมากขึ้นเนาะ อ่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้เป็น glitter ใน palette Judy Doll อันนี้นะ ที่ลูกหมีบอกเนี่ย ตรงนี้ มันจะเป็นสีแบบขาวมุกๆเหลือบๆ อันนี้คือแบบชัดมากๆ เดี๋ยวสวอตให้ดูค่ะ ชัดมาก คือแบบ feel พี่สาวจีนขั้นสุดนะคะ จริงๆก็คือเพื่อนๆสามารถใช้ไฮไลท์ของตัวเองที่มีได้เลยนะคะ เอาเป็นแบบไฮไลท์สีสว่างๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราจะทาไปที่หัวตานะคะ แล้วก็ตรงด้านในช่องของ Dolly Eye ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวทำตามลูกหมีเลยก็ได้ โอ้โห ขั้นสุดตาวันนี้ แล้วก็จิ้มไปที่หัวตาค่ะ เสร็จแล้วต่อมานะคะ เราก็จะมาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันค่ะ จริงๆลุคนี้ถ้าใครอยากเพิ่มความจึ้งนะคะ หรือว่าแบบไปออกงานแต่ว่าเราเป็นคนใส่แว่นก็จะติดขนตาเพิ่มความสะพรึงใดๆก็ได้นะคะ หรือใครต่อขนตาอะไรก็คือได้หมดเลยนะ แต่ว่าลูกหมีจะใช้มาสคาร่าละกันค่ะ เพราะว่าเราแบบไม่ค่อยถนัดติดขนตานะ อ่ะ มาเริ่ม อันนี้ที่ดัดขนตาของชูอันเดิมนะคะ ต่อมานะคะ มาสคาร่าที่ใช้วันนี้จะเป็นของ อี ทู ดี นะคะ Curl Fix ตัวนี้ ค่อยๆปัดไปได้เลย จริงๆเวลาเราใส่แว่นนะสิ่งสำคัญเลยนะก็คืองานตานะคะ ขนตาก็แบบจึ้งๆได้เลย เลือกตัวที่แบบขนตายาวแล้วงอนที่สุดนะคะ อ่ะไปปัดมาสคาร่ามาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนวันนี้งานตายังไงล่ะฉ่ำจึ้งมากนะคะเรียกได้ว่าตากลมโตแบบกว่าวันไหนๆนะจ๊ะต่อมานะคะเดี๋ยวเรามาแบบว่าปัดแก้มกันค่ะทุกคนอย่างปัดแก้มวันนี้คือลูกหมีจะเน้นปัดตรงนี้นะปัดให้ชิดกับตามากที่สุดนะคะแล้วก็ไล่ขึ้นมาตรงนี้เพราะว่าเราใส่แว่นอะมันจะแบบ ลดการมองเห็นของ blush on ของเราไปประมาณนึงเลยนะคะเห็นไหมมันจะบังตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะปัดให้มันเห็นตรงเนี้ยเป็นบริเวณที่เราใส่แว่นตรงเนี้ยใกล้ตาเราแล้วก็ไล่ขึ้นมานะคะอ่ะมาเดี๋ยววันนี้มาปัดกันเลยซึ่ง blush on วันนี้ลูกหมีจะใช้เป็นตัวนี้อันนี้ของ Shade ทู Blush On Edition นะคะสี Cherry Berry ใช่ไหมนะใช่แหละนี่นะคะตลับสีชมพูอันนี้สีน่ารักมากเลยอันนี้แบบสีถูกต้องนะคะคือเขาทำมาสองสีเนาะเป็นเนื้อ matte ทั้งคู่ค่ะลูกหมีก็จะทาผสมกันแล้วก็ปัดไปตรงบริเวณที่ลูกหมีบอกเลยทาผสมแบบนี้เลยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยเคาะนิดนึงค่ะ แทบๆไปช่วงหน้าแก้มแล้วก็ไล่ขึ้นมาตรงนี้ สีน่ารักมากค่ะดูดิ น่ารักเนาะใครแบบว่ารู้สึกว่าชมพูไปเราก็จะแบบใช้สีแดงตรงเนี้ยเข้ามาช่วยหน่อยก็ได้ค่ะมันจะได้ดูไม่ชมพูเกินนะแต่มันเป็นสองสีที่แบบลงตัวมาก <laughs> น่ารักมากแล้วมันดูเป็นชมพูที่แบบเออมันทาได้นะคะไม่ได้แบบดูโดดเกินใช้วิธีการปัดปัดแถบๆได้เลยแล้วก็เดี๋ยวลูกหมีจะทาไล่มาตรงจมูกด้วยนะคะ นิดนึง เน้นช่วงตรงนี้ ไล่นิดนึง จะบอกว่าเวลาปัดแก้มนะคะถ้าเราต้องการเพิ่มความละมุนนะให้เลือกสีที่เป็นโทนอะไรประมาณนี้ค่ะที่มีความตุ่นๆนะแต่ว่าอันนี้คือเวลามันปัดสีเดียวมันจะแบบแทบไม่เห็นสีเลยนะคะแนะนำว่าให้เอามาผสมกับสีอื่นๆค่ะมันจะทำให้แก้มเราดูละมุนดูนวลมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ลูกหมีใช้เป็นของ Peripera นะคะอันนี้คือสีเบอร์สิบเจ็ดนะคะทุกคน Rosy Brown สีแบบน่ารักมากเลยปัดทับอีกทีค่ะสีมันก็จะดูแบบมีความ blend กันมากขึ้นกลืนกันมากขึ้นนะคะบางทีเราแบบปัด blush on อย่างเดียวไปบางทีมันจะเป็นแบบว่าชั้นๆนิดนึงหรืออย่างนี้ใช่ไหมเราจะใช้สีแบบนี้ค่ะทำการแบบ blend เขาให้เขามีความละมุนความนัวแล้วมันจะได้แบบไม่เป็นขอบๆของ blush on นะคะ ต่อมานะคะเดี๋ยวลูกหมีขอแบบว่าเพิ่มเส้นอายไลเนอร์ตรงบริเวณหางตานิดนึงนะคะวันนี้จะไม่ได้กรีดที่เป็นแบบหัวพู่กันนะจะใช้เป็นอายแชโดว์นะคะ palette เดิมของ ทรี ซี อี สีนี้ค่ะสีน้ำตาลหัวแป้งปลายตัดเหมือนเดิมลูกหมีจะทาย้ำเข้าไปช่วงที่เราร่างเป็นอายไลเนอร์ไว้อยู่แล้วนะคะค่อยๆแบบลากให้มันมีความยาวออกมาอีกนิดนึงค่ะ เบาๆให้พอแบบมีความละมุนละมุนนะคะ ต่อมาวันนี้นะคะ เราจะไม่มีการ contour แต่อย่างใดค่ะ เพราะว่าเราใส่แว่นอะตรงเนี้ยมันบดบังอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะเพิ่ม trick ก็คือเราจะเน้นไฮไลท์ค่ะ แต่ว่าเราจะไม่ได้ไปไฮไลท์ตรงโหนกแก้มหรืออะไรงี้นะ จะเน้นไฮไลท์ตรงปลายจมูกของเราตรงนี้จ้ะ เพราะว่าเราใส่แว่นอะมันเป็นจุดเดียวที่จะมองเห็นความแบบว่ากระทบแสงและเงาใดๆของใบหน้าของเรานะคะ ลูกหมีก็จะใช้เป็น palette ของจูดี้ดอเมื่อกี้แหละ ใช้กับนิ้วมือเลยค่ะ แต้มสีที่แบบสว่างที่สุดตรงนี้ แล้วก็ tap ไปที่จมูกตรงนี้ค่ะ นอกจากจมูกพุ่งแล้ว ไฮไลท์ก็พุ่งค่ะ ความซิลิโคนแล้วก็คือไฮไลท์พุ่งค่ะ ต่อมางานลิปสติกกันบ้างนะคะ ซึ่งลิปวันนี้ทาหลายสีนิดนึงนะ แต่ว่าอันนี้คือเป็นลิปสติกที่ลูกหมีทาใน everyday บ่อยมากในช่วงนี้นะคะ อันดับแรกเราจะเขียนขอบปากกันก่อนนะจ๊ะ ใช้เป็นของ Heart Percent นะคะ อันนี้คือชอบมากเป็นดินสอเขียนขอบปากที่ช่วงนี้คือแบบพกติดกระเป๋าตลอดนะคะ ลูกหมีใช้สีเบอร์ศูนย์หกเนาะ เขียนไปเลยค่ะ คือลูกหมีจะไม่ได้ทาแค่ขอบปากนะคะ เราจะทาแบบสีปากจริงของเราไปเลยรอบนึง ใช้แปรง blend นะคะเพิ่มความฟุ้งละมุน เห็นไหม ขอบปากเราก็จะดูฟุ้งมากขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ ลูกหมีจะใช้อายแชโดว์นะคะ ใน palette นี้เลยแบบใช้เยอะมาก คือ palette เนี่ยคุ้มมากจริงนะคะ นำมาทาที่ขอบปากด้วย การใช้อายแชโดว์มาทาขอบปากมันจะทำให้เหมือนแบบขอบปากเราจะยิ่งดูฟุ้งมากขึ้นนะคะ ค่อยๆทาเลย สีนี้มันจะเป็นสีแบบสี base ปากอะค่ะ ทาแบบว่าให้มันเพิ่มความละมุน อืม ประมาณนี้ เสร็จแล้วลูกหมีจะทาสีที่เป็น base ปากจริงๆแหละ อันนี้จะเป็นของโรแมนนะคะ ตัวนี้ก็คือเบอร์ฟลัดใช่ไหมลูกหมีอ่านถูกไหมทินนะคะ สีเบอร์สิบสองค่ะ จะเป็นโทนแบบนูดๆนิดนึงนะนี่ สีเดียวๆมันจะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าลูกหมีไม่ค่อยได้ทาเดียวๆหรอก รู้สึกว่าทาเดียวๆแล้วมันซีดไปนะคะ เราจะใช้เป็น base ปาก แล้วก็เหมือนแบบทาสีเข้มผสม มันจะทำให้แบบสีลิปอื่นๆคือสวยมาก อ่ะ มาดู เนี่ยทาสีเดียวแทบมองไม่เห็นเลยเนาะว่าทาอะไรเข้าไป แต่มันจะเพิ่มความละมุนนะ แล้วก็ลิปอันเนี้ยลูกหมีรู้สึกว่าเวลาทาไปแล้วมันกลืนไปกับปากเราเลยอะแบบทาง่ายอะ ต่อมานะคะ เพิ่มสีเข้มวันนี้ใช้เป็นของ ทรี ซี อี นะคะ ตัวนี้สีฮิพามาย ฮิพามาย ใช่ไหม <laughs> ไม่รู้อีกแล้ว คือความอ่านสีใดๆคือแบบสอบตกนะคะ สอบตกเลยค่ะ นี่นะคะ สีประมาณนี้ ออกแดงก่ำๆค่ะ แต้มไปด้านใน สีสวยไหม วันนี้คือลิปตัวท็อปในดวงใจทั้งนั้นนะจ๊ะ ที่นำมาทาให้วันนี้ ใช้แปรงเกลี่ยเลยค่ะ เพิ่มความฟุ้ง ต่อมานะคะ ท้ายสุดสุดท้ายของวันนี้เราจะเซตทุกอย่างด้วยแป้งฝุ่นนะจ๊ะ วันนี้จะใช้เป็นของ Benefit นะคะ The Professional Power Powder นะจ๊ะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นแป้งฝุ่นที่ช่วยเรื่องของการคุมมันนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเราดูเรียบเนียน แล้วก็เบลอรูขุมขนได้ด้วยนะ คือแบบผิวหน้ามันจะมีความเนียนแต่ว่าไม่ matte แป้งนะจ๊ะ อันนี้ลูกหมีก็จะเซตช่วงจมูกตรงนี้เป็นหลักเลยนะ เพราะว่าเราใส่แว่นนะมันจะได้แบบช่วยในเรื่องของการแบบไม่ทำให้มันเป็นคราบด้วยนะคะ จะใช้กับแปรงเลยค่อยๆแบบว่าปัดไปเลยค่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คือผงแป้งแบบเบามากนะ เน้นช่วงตรงนี้เลยเพราะว่าแบบเป็นช่วงที่เราอาจจะแบบแว่นโดนได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะ เพราะว่าแว่นเราก็จะแบบโดนตรงนี้ใช่ไหม ที่เหลือก็เป็นแบบช่วง ทีโซนได้เลยค่ะ ช่วงที่เพื่อนๆแบบอาจจะหน้ามันอะไรอย่างเงี้ย หน้าผากคาง ทาดาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับเมคอัพในวันนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ อันนี้คือเป็นแว่นหลอกนะ ไม่ใช่แว่นจริงคือจิ้มไปคือตาฉันนะจ๊ะ แต่ว่าลูกหมีอยากให้ทุกคนแบบว่าเห็นสีเมคอัพชัดๆนะคะ ก็เลยแบบว่าถอดเลนส์ออกเนาะแต่ว่าที่สำคัญเลยคือที่ถอดออกเพราะว่าเมื่อกี้มาสะท้อนทำให้แบบว่ามองไม่เห็นแบบเมคอัพเลยนะคะเวลาเราใส่แว่นจริงๆ หรือว่าแบบมีเลนส์อ่ะมันก็จะมีความบดบังเมคอัพไปอีกประมาณนึงนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คือลุคโดยรวมก็จะประมาณนี้เลย ซึ่งลูกหมีว่าเพื่อนสาวสามารถนำไปปรับใช้กับเครื่องสำอางของเพื่อนๆได้อยู่แล้วเนาะแล้วก็ลองนำทริคในคลิปนี้ไปปรับใช้กันดูได้นะคะ เราก็แบบว่าเออไปศึกษามานะว่าปกติใส่แว่นเนี่ยมันจะต้องแบบว่าเอออะไรยังไงนะคะ ก็ได้ทริคเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะจ๊ะแล้วก็อันนี้ลูกหมีใส่คอนแทคเลนส์นิดนึงนะเพราะว่าอยากให้ลุคมันดูเต็มมากขึ้นนะคะ จริงๆก็ถ้าเกิดวันธรรมดาของเราเราคงไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์หรอกเนาะก็อาจจะแบบเป็นตาจริง ๆ ของเราเลยนะคะ แต่ว่าสามารถนำเมคอัพลุคนี้ไปแต่งตามได้แน่นอนเพราะว่ามันจึ้งสะพรึงอยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ดูกันจนจบจนถึงตอนนี้นะก็ไว้คลิปหน้าอยากให้ลูกหมีมาทำรีวิวอะไรแต่งหน้าอะไรหรือว่าเม้ามอยเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้เสมอๆเลยนะคะ ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆอีกครั้งที่ดูกันจนจบนะจ๊ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเย้